วัสดีค่ะแม่งาสวัสดีค่ะกำลังรับชมขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากนะคะเนาะสวัสดีค่ะรอสองสัปดาห์พี่ของน้องนิดอะ แต่น้องนิดไม่มั่นใจเลยจริงๆไม่มั่นใจจริงๆสวัสดีทักทายเพื่อนทุกคนในเรื่อยนะคะเนาะไลฟ์ไปเรื่อยๆเนาะค่ะมายืนยันตัวตนก่อนนะคะเนาะส่งงานส่งการบ้านให้คุณมาก่อนนะคะทุกคนค่ะ ก็ดีใจเนาะดีใจเพราะว่าเราจบระดับหนึ่งแล้วของน้องนิดนี่ยังไม่ได้อะไรนะศึกษากับเขานะคะน้องนึกว่าจะให้เป็นพันลงจนจนจนถึงปีปีอะไรล่ะหก หกแปดเนาะ นี่ก็หกเจ็ดจะสิ้นปีแล้วเนาะเกือบถึงขวบดันทั้งหลายทำให้น้องนิดจบป หกได้ตั้งแต่วันที่สิบแปดแล้วนะคะเนาะก็ใกล้จะจบแล้วล่ะเนาะวันที่สิบแปดก็เลยขึ้นไลฟ์อีกนะคะเนาะ ก็ให้กำลังใจมีน้องๆนะคะเนาะพี่ป้าน้าอาทุกท่านให้กำลังใจนิดขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเนาะอบอุ่นทุกเวลานะคะเนาะ น้องนิดก็ ไหนก็มีทุกท่านนะคะเนาะมาคอยให้กำลังใจนะคะเนาะสีดวงตาสวยๆขอบคุณมากค่ะ ก็เม้นไปอย่างดีเลยเนาะ <laughs> ก็ดีใจนะคะเนาะถึงเราไม่ได้อย่างหนึ่งเราก็ได้อีกตั้งสองอย่างกลับมาโอ้ยอันนั้นคือ ไอ้น้องนิดนึกถึงตอนสมัยน้องนิดไปรำต้อนรับพระป่า ใส่ชุดอย่างนั้นเลยเนาะ ต้อนรับพระป่ากฐินที่ที่ตั้งค่าสี่เดือนแล้วยังไม่ผ่านน่าสงสารคิดถึงตัวเองเหมือนฉันเออจริงนะพี่สุตา บางคนจนเขาอำลาเลยนะ การเชื่อมต่อบางน้องนิดค่ะ เก็บอะไรนะวันนี้เก็บ วันนี้เราไปสร้างปฏิสัมพันธ์นะคะเนาะกับเพื่อนพอเราไปสร้างเสร็จแล้วเพื่อนก็กลับมาหาเรานะคะเนาะมาในห้องไลฟ์ บางท่านแล้วก็ทักทายเพื่อนๆก็มีความสุขนะคะเนาะมีคำพูดคำจาทักทายกันที่ดีนะคะเนาะให้กำลังใจกันน้องนี่ก็ขอบเนาะหาคลิปหาลงทุกสิ่งอย่างนะคะเนาะทำให้ เราสะสมได้เยอะที่สุดอะนะคะเนาะก็ไปทักทายพี่ก็กำลังไปปอยอยู่ค่ะพี่เล็กค่ะกินข้าวเลยบ่ กินข้าวกับอีหยัง น้องนิดมีไอ้นี่นะคะน้องมันนี่มีซื้อขนมจีบไว้ตอนยังค่ะพี่บุตรยังยังเพราะว่า ลูกยังโบนั้นเนาะยังเด็กน้อยอยู่ของนิดอะยังน้อยอยู่เนาะลูกชายก็ยังบ่ถึงสามสิบนะคะเนาะเล็กๆเนาะพี่กำลังใจเล็กๆก็สงสัยออกไปกินข้าวแล้วนะคะเนาะก็ยังพี่สาวนั่นแหละยังบ่นั้นนะคะเนาะก็ว่ายังไม่รู้ว่าทำยังไงเนาะ เขาให้ทำยังไงน้องนิดก็ไม่รู้อะเนาะ แต่ต้องไปถามผู้รู้เนาะว่าเขาให้ทำทำยังไงนะ ก็ก็เห็นเพื่อนๆเขาพูดคุณแม่พูด การเชื่อมต่อบางน้องนิดค่ะ เก็บอะไรนะวันนี้เก็บ วันนี้แน่นอนนะคะเนาะ สิ่งที่แน่นอนคือความไม่แน่นอนด้วยจ้ะเด้อ นะจ๊ะ ยังไม่ได้ทานข้าวจ้าได้แล้วน้องนิดก็จะไปช่วยนะคะเนาะช่วยพี่ๆทุกท่านทุกคนนะคะเนาะไม่ว่าจะใครเนาะ จะไปช่วยกันนะคะเนาะผลักดันกันไปนะคะเนาะให้จบหลายอย่างอยู่เนาะวันนี้เนาะ ซื้อขนมจีบไว้สองกล่องก็กินไปกล่องเดียวค่ะเนาะมันหลายพูดเนาะ ตอนจักเป็นอีหยังคะมื้อนี้ มาช่วงเย็นน้องนิดเขาไปตอบคอมเมนต์บ่ได้เออสวัสดีค่ะพี่บูธสวัสดี เพราะว่ามันน้องนิดก็เห็นมันขึ้นมันมันทำเฉพาะคนที่ผ่านหรือเปล่าคะหรือยังไงเนาะแน่นอนนะคะเนาะ สิ่งที่แน่นอนคือความไม่แน่นอนด้วยจ้ะเด้อ นะจ๊ะ ยังไม่ได้ทานข้าวจ้านิดก็ยังไม่เข้าใจอยู่เรื่อง ทาเลนต์ challenge อะไรเนี่ยเนาะน้องนิดไม่เข้าใจเนาะ ยังไม่รู้อยู่ว่าว่าว่าเขาทำกันยังไงนะ ใครรู้ก็ต้องหาถามนะคะเนาะน้องนิดก็ เห็นเพื่อนๆหลายท่านแล้วบอกว่าเพชรสีชมพูสีชมพูเราก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเนาะเพชรสี ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกแรงกำลังใจเนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะปกติแต่บ่แห้งหลายนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะเด้อทุกทุกกำลังใจนะคะเนาะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณหลายๆจ้ากับเขานะคะน้องนึกว่าจะให้เป็นพันลงจนจนจนถึงปีปีอะไรล่ะหก หกแปดเนาะ นี่ก็หกเจ็ดจะสิ้นปีแล้วเนาะเกือบเกือบถึงขวบใจด้วยไง ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์เท่าไหร่เนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณไอ้นี่ไวเนาะ พี่สุปัญญาก็สวัสดีค่ะสู้ๆนะคะพี่สุตานะคะเนาะสวัสดีค่ะคุณ เท้าชาเนาะ เป็นเท้าชาได้น้องนิดนะเท้าชามือชาเนาะ เลือดหน่อยค่ะเนาะเกี่ยวกับเลือดหน่อยนะมันพอเราส่งผลงานอะไรไปแล้วเราก็จะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนเนาะแต่แต่แต่ไปตอบไม่ได้ ตอน ตอนกลางวันน่ะน้องนิดไปตอบได้เองน้องนิดอะ มาราธอนนะคะเนาะก็ไลฟ์มากับเพื่อนๆทุกท่านนะคะเนาะเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันมีที่ที่ที่ยังเหนียวแน่น <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณสุปัญญาก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะสาธารณชนทุกท่านทุกคนนะคะวันนี้น้องนิดก็มาไลฟ์สดเช่นเคยนะคะเนาะตามเวลาตัวเองสองทุ่มถึงสามทุ่มนะคะเนาะ ปีกว่าแล้วยังบ่ได้ตั้งค่าเลย <laughs> บ่เป็นอย่างพี่บ่เป็นอย่างนะคะเนาะเอ็ดไปค่ะเอ็ดไปที่จังหวัดนนทบุรีนะคะเนาะตำบลบางเขนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็ไลฟ์สดทุกวันนะคะเนาะจ้านนี้ก็เข้าไปตั้งค่าเนาะก็ตั้งค่าได้แล้วก็รอสองอาทิตย์นะคะเนาะคุณพุทธพุทธชาติแบบทองกำลังรับชมสวัสดีค่ะฝนตกนะคะเนาะตอนนี้ฝนตกปล่อยๆค่ะทุกคนค่ะเนาะฝนตกจ้ะนอนสบายนะคะเนาะตกตอนไอ้นี่ไวเนาะ พี่สุปัญญาก็สวัสดีค่ะสู้ๆนะคะพี่สุตานะคะเนาะสวัสดีค่ะคุณ โอ้จักสิมาบังเอ็นอย่างดอก จะผ่าน stream แต่เดียวกับบุญนัทไม่ได้กับเพื่อน แต่ได้โปรแกรมกับไอ้ตั้งค่าดาวแล้วล่ะ นั่นแหละก็เลย ก็เลยเอ๊ะทำไมน้องนิดไอ้เล่นไอ้นี้ไม่ได้เนาะน้องนิดเป็นอะไรเนาะน้องนิดทำไมไอ้นี่ไม่ได้เนาะ อืม สนุกจริงๆคุยแล้วก็ยาวเลยทีนี้เนาะเพื่อนท่านนั้นท่านนี้ก็เข้ามาเข้ามาเราก็เลยคุยกันยาวเลยทีนี้ ก็ขอบคุณทุกกาสดีมากนะคะเนาะฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ จังหวัดนนท์ตกตอนห้าโมงค่ะพี่เล็กห้าโมงคุณทุกท่านเลยนะคะเนาะที่ ยังคิดถึงแล้วก็มาช่วยกันเหมือนเดิมนะคะเนาะสวัสดีพี่เกดจ้านะคะเนาะพี่เกดเก่งมากเลยอ่ะหนูสาธารณชนทุกท่านทุกคนนะคะวันนี้น้องนิดก็มาไลฟ์สดเช่นเคยนะคะเนาะตามเวลาตัวเองสองทุ่มถึงสามทุ่มนะคะเนาะพี่นิดยังไม่ดีใจอยู่อย่างคือพี่นิดยังไม่ได้โบนัสกับเนี่ย เลียวเนี่ย <laughs> ยังยังสองอย่างนี้พี่นิดยังไม่ได้นะ หนูแดงดีค่ะหนูแดงก็ทักทายกันนะคะเนาะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกท่านทุกคนขอบคุณทุกท่านขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะคะขอบคุณแรงผลักดันทั้งหลายเป็นจังไดเนาะบาทนี้เนาะ ไปตอบคอมเมนต์บ่ได้ตอนเนี้ย โดนจำกัดอีหยังหรือบ่เนาะน้องนิดก็บ่เข้าใจคือเนาะ น้องนิดก็ทำไม่เป็นเหมือนกันเลยคุณแม่ขาทำไม่เป็นจริงๆ ทำไม่เป็น เขาทำอะไรอ๋อน้องนิดไม่ไม่ได้เพราะว่าน้องนิดไม่ผ่านสองอย่าง <laughs> ยังขาดอีกสองอย่างเนาะสวัสดีค่ะคุณพรดีใจนะคะเนาะดีใจไม่ว่าจะขึ้นไลฟ์ตอนไหนก็มีทุกท่านมาให้กำลังใจเช่นเคยเนาะพี่วุฒิก็สวัสดีหนูแดงครับผมแม่หงาทั้งคุณแม่ชุมพรนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้ลูกตลอดเลยนะคะเนาะขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบพระคุณจริงๆนะคะเนาะก็ไม่รู้จะกล่าวคำว่าอะไรนะคะเนาะจบจนจบการศึกษานะคะเนาะขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะเนาะน้องนิดก็มาไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะเนาะไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านน้องนิดจะมา ก็ ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะก็ พยายามส่งคลิปนะคะเนาะส่งคลิปคลิปสั้นคลิปยาวนะคะเนาะทักทายกันไปนะคะเนาะขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่ๆขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะคะเนาะคุณแม่หงาก็สวัสดีคุณดวงใจเหนียวจันทึกเนาะ สามเดือนเหมือนกันนะคะโอ้ยเหมือนกันค่ะพี่น้องนิดก็ ธันวานี้ปีปีหนึ่ง นะคะเนาะก็เลยโชคดีนะคะเนาะขอบคุณมากพี่เกดก็เก่งใช่พี่เกดเก่งมากเลยสองวันผ่านหมดทุกอย่างเลยผ่านการตรวจสอบแล้วหนูแดงดูสิพี่ขาขอบคุณมากเลยค่ะเนาะก็ไลฟ์สดอยู่นนทบุรีนะคะเนาะน้องนิดก็เป็นคนอีสานเนาะค่ะเนาะแต่มาอยู่จังหวัดนนทบุรีเนาะค่ะเนาะคุณแม่ภัยสวัสดีค่ะคุณแม่เนาะก็เดี๋ยวค่อยตามนะคะเนาะช่วยกันนะคะเนาะพี่สุดตาก็ย่างอีกเยอะเลยนะคะเนาะก็ไปเป็นกำลังใจเอามาให้กำลังใจแรงใจนิตยายามเย็นขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรับกำลังใจจากคุณแม่ค่ะ